บรรจุแม่แทนลูกชาย ทหารกล้า พลีชีพชายแดน กรณีที่พลทหารยานพันธ์โคตรสาขา ทหารกองประจำการสังกัดกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สาม ได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศ ด้วยความที่เสียสละเพื่อรักษาอธิปไตย ความสงบเรียบร้อย ตามระเบียบของกองทัพบก กำหนดให้มีการดูแลครอบครัวของผู้เสียสละเพื่อประเทศชาติ ที่สำคัญประการหนึ่งคือการบรรจุญาติของผู้เสียชีวิตเข้ารับราชการแทน เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อน สร้างความมั่นคงทางอาชีพให้กับครอบครัว และเชิดชูเกียรติคุณของผู้เสียชีวิตในฐานะผู้ปกป้องแผ่นดิน ด้วยเหตุนี้กองทัพบกจึงอนุมัติให้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด บรรจุนางโสภาโคตรสาขา มารดาของทหารกล้าเข้ารับราชการทดแทน เป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตรในตำแหน่งเสมียนพิมพ์ดีด กองส่งกำลังบำรุงมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด อัตราสิบเอก และรายงานตัวเพื่อเริ่มปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้ตั้งแต่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา ณ บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด